แป๊บเดียวอาทิตย์หนึ่งผ่านไปนะครับเราก็ไปประชุมที่สุราษฎร์ธานีก็กลับมาแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าเนาะที่เราเดินทางปลอดภัย วันนี้ก็วันเสาร์นะครับถึงเวลา เราจะแบ่งปันพระวจนะนะครับ ก่อนหน้านั้นเรามาอธิษฐานก่อนนะครับขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระบิดาที่ประทานพระวจนะแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นเข็มทิศสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็น ที่ชี้ทางแก่ชีวิตครับให้ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเดิน ตาม รอยของพระองค์ในทางที่ถูกต้องขอพระองค์ทรงโปรดเท ความรักเทสติปัญญาลงมาให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งหลายเข้าใจคำสอนทุกๆคำสอนที่มาจากพระองค์ ทุกๆถ้อยคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเปิดหูเปิดตาเปิดใจข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งหลายมีความรู้มีสติมีปัญญาในการดำเนินชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการเชื่อฟังและทำตามทุกๆคำสอนที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องครับวันนี้เราซื้อจะแบ่งปันพระวจนะของมัทธิวนะครับบทที่เจ็ดถึง บทที่เจ็ด เจ็ดนะครับข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับพูดถึงเรื่อง คนสองประเภทนะครับที่สร้างบ้านบนทรายกับคนที่สร้างบ้านบนศิลานะครับ ครับเราจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับมัทธิวบทที่เจ็ดนะครับมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
เขาจะอ่านภาษาอังกฤษมันก็ต้อง
อ่านภาษาอังกฤษนะครับ Matthew chapter seven verse twenty-four to twenty-seven. Everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew
เตรียมภาษาจีนไว้เลย
and beat on that
ตอนเขาพูดภาษาจีนแล้วเราจะไปไม่ทัน
house, but it did not fall, because it had been founded on the rock. And everyone who hears these words of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. And the rain fell, and the floods came, and the winds blew and beat against that house, and it fell, and great was the fall of it. This is writings, writings on Matthew chapter seven, verse twenty-four to twenty-seven, talking about two types of person. One is uh, build their house on the rock, is a wise man, and another one is a foolish man that build their house on the sand. Thank, thank God, praise the Lord. ครับต่อไปเป็นภาษาจีนนะครับ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ ถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นภาษาจีนนะครับ马太福音第七章第二十四到二十七节，所以凡听见我这话就去行的，好比一个聪明人把房子盖在磐石上，雨淋、水冲、风吹，撞着那房子，房子总不倒塌，因为根基立在磐石上。凡听见我这话不去行的，好比一个无知的人，把房子盖在沙土上，雨淋、水冲、风吹，撞着那房子，房子就倒塌了，并且倒塌得很大。感谢主。那么这是在马太福音第七章第二十四到二十七节，主耶稣说到关于在这个一个聪明人把房子建在磐石上，一个无知的人把房子盖在沙土上。聪明人就能够保守这个房子不被冲倒，那么无知的人呢，因为房子建在沙土上，最后呢房子也被冲倒了。ครับต่อไปเป็นภาษาไทยนะครับ มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ง่ายๆนะครับพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเคยอ่านแล้วนะครับเรามาเรามาศึกษาอีกศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับผม เรามาอ่านพร้อมๆกันนะครับหนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลา แล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น
แต่บ้านไม่ได้พังลง
เพราะว่า
รากตั้งอยู่
บนศิลาแต่ทุกคน
ได้
ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตามก็เปรียบเสมือน คนที่โง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนทราย
แล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะบ้านนั้นบ้านนั้นก็พังทลายลงและการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่
อาเมนขอบคุณพระเจ้า ครับเชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็ก็เคยอ่านแล้วเนาะถ้ามัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ บทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เราทุกคนทราบว่าพระเยซูจะ ใช้อุปมาในพระคัมภีร์ใหม่นะครับพูดถึงเรื่องพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในบทนี้พูดถึงเรื่องที่เราจะอ่านในฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับเหตุฉะนั้นเหตุฉะนั้นผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้เรา และประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญา สร้างเรือนของตนไว้บนศิลา เราเคยได้ยินหลายครั้งหลายคราวพระเจ้าพูดถึงเรื่องศิลาศิลาหมายความว่าอะไรครับ ศิลาหมายความว่าเป็นพื้นที่ที่แข็งแกร่งมีพื้นฐานที่ดี พระเจ้าให้เราทุกคนต้องมีสติปัญญาเหมือนกับผู้ที่สร้างบ้านบนศิลาเพื่อเวลาฝนตกลมพัดบ้านจะไม่พังนะครับ เราจะ ถ้าเรามีพื้นฐานเกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ยก่อนที่เราสร้างบ้านเราต้องต้องทำอะไรครับพี่น้อง เราต้องเทคานนะครับ ก่อนที่สร้างบ้านก่อนที่มีเสาก่อนที่มีกำแพงเสาหลัก คานเนี่ยสำคัญที่สุดนี่คืออุปมาเหมือนกับศิลานะครับเช่นกันนะครับในชีวิตประจำวันของเราในฐานะเป็นคริสเตียนนั้นเราต้องมีความเชื่อบน ศิลาก็คือมีความเชื่อ บนพระวจนะของพระเจ้านะครับ เหตุฉะนั้นผู้ที่ได้ยินคำของเราและประพฤติตาม หมายความว่าเรารู้ แล้วสำคัญที่สุดก็ต้องเชื่อฟังและทำตามนะครับ ทีนี้บางคน รู้แต่ไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับเราจะอ่านต่อนะครับข้อที่ยี่สิบห้านะครับฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนมิได้พังลง เพราะ เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา พี่น้องเห็นไหมครับพี่น้องเราหลายคนมีความเชื่อที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนศิลาคือไม่มีความเชื่อ พี่น้องหลายท่านไม่ไม่อยากอ่านพระวจนะของพระเจ้า ไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ แม้กระทั่งบางทีไม่อยากเข้ากลุ่มอธิษฐาน ตัวเองก็ไม่อยากอธิษฐานไม่ยอมศึกษาไม่ไม่ยอมเรียนรู้ กลายเป็นว่าไม่มีรากฐานที่มั่นคงเหมือนกับบ้านที่สร้างที่ไม่มีรากไม่มีฐาน ครับเวลาฝนตกหนักลมตีลมพัดพังครับ ความเชื่อพังถอดถอยยกยกธงขาวกลับบ้าน นะครับ เราเห็นหลายท่านหลายคนที่ผ่านมาเราซื้อไม่เอ่ยเอ่ยชื่อนะครับซึ่งเสียดายมาก ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ แต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่โง่เขลา สร้างเรือนของตนไว้บนทราย พี่น้องเคยเที่ยวชายหาดไหมครับ เชื่อว่าทุกคนเคยเคยเที่ยวชายหาดเนาะเป็นไงครับเวลาเราเราสร้างบ้านเราเราเห็นเด็กๆเอาทรายเนี่ยสร้างบ้านนะครับบนชายหาดนะครับ เชื่อว่าน้องอิมก็เคยสร้างบ้านเล่นในชายหาดใช่ไหมครับน้องอิม ใช่ไหมครับ เราทำสร้างบ้านขึ้นมาเป็นพีระมิดเป็นบ้านบนชายหาดแต่ว่าบ้านนั้นสร้างเป็นพื้นฐานบนทราย เวลาคลื่นมันตีทีเดียว
พอเขาพูดพระคำจบ เราก็เอาดูเขา
พังเลยครับพี่น้อง พังเลยครับเพราะว่า
เราก็ถ่าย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 เขาแล้วก็อธิบาย
เป็นพื้นฐานที่บนทรายไม่มีหลักไม่มีหลักไม่มีฐานเช่นกันนะครับความเชื่อของเราในคริสเตียนก็เหมือนกันถ้าเราไม่ยอมอ่านพระคัมภีร์
ไม่งั้นไม่มีถ่ายทอดนะ
รู้
ต้องจำว่าทางนี้เตรียมงานทางนี้ถ่ายทอดทางนี้เตรียมงานทางนี้ถ่ายทอด
เข้าใจแต่ไม่ยอมทำตามตรงนี้เขียนไว้ชัดเจนนะครับผู้ที่แต่ผู้ที่ได้ยิน คำของเราแต่ไม่ประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่โง่เขลาสร้าง เรือนของตนไว้บนทราย ต่อไปนะครับฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้น เรือนนั้นก็พังทลายลงและการซึ่งพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่
ลอยนมัสการ
ใหญ่ก็ใหญ่ยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคืออยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับยิ่งถ้าพี่น้องที่มีความ เป็นผู้เชื่อใหม่นะครับพยายามให้อ่านพระคัมภีร์เยอะๆเราอ่านพระคัมภีร์เราศึกษาพระคัมภีร์ศึกษาพระวจนะของพระเจ้ามาฟังอาจารย์ ครูบาอาจารย์หรือว่าแกนนำหรือว่า คนที่มีความรู้ในการ สอนเราเหมือนกับสร้างบ้านบนศิลา เวลามี มีเหตุการณ์อย่างเช่น ฝนตกฝนตกหมายความว่าอะไรครับลมพัดหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเวลาชีวิตของเรา มีปัญหาเรื่องการงานการเงินเรื่องสุขภาพนี่คือลมพัดนะครับลมตีลมพัดเรายังยึดยึดมั่นเรามีความเชื่อมั่นคงนะครับเราจะไม่ถอดไม่ถอย เราจะไม่ถอดใจนะครับ อย่างที่อาจารย์เขาพูดกันว่าคือเราจะไม่เหี่ยวไม่เฉา แล้วก็เลิกเราจะไม่เป็นคนอย่างนั้นเพราะว่าเราสร้างบ้านของเราบนศิลาเพราะว่าเรารู้พระพระวจนะ แล้วสับ ครับวันที่ผ่านมาสองวันที่ทำให้เราจะมีความรู้เกี่ยวกับชีวิตของเรานะครับ ชีวิตของเราจะเหมือนเหมือนวัน อุปมาเหมือนกับฤดูนะครับเราจะหวังว่าชีวิตของเราราบรื่นตลอดมีแต่แสงอาทิตย์อากาศดีเป็นตลอดอย่างนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ บางทีต้องเจอฝนบ้าง บางทีต้องเจอคลื่นบ้างนะครับอย่างที่ผ่านมาสองวันทั้งไปทั้งกลับเจอแต่ฝนอย่างเดียว แต่ว่าเราทำยังไงครับเราต้องสู้ต่อเราต้องเดินต่อนะครับเราจะไม่บอกว่าอ้าวฝนตกเราจะไม่เดินทางหรือว่าเราจะไม่กลับบ้านไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นคือคำสอนที่อุปมาเราความรู้ที่เข้าใจพระวจนะของพระองค์และเชื่อฟัง และทำตาม เป็นการสร้างบ้านบนศิลาก็คือเป็นการความเชื่อที่เรา อยู่บนศิลาก็คืออยู่บนพระวจนะของพระเจ้าทุกๆถ้อยคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์และประพฤติทำตาม เพราะฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมครับอีกคนหนึ่งเจอปัญหาเศรษฐกิจ พี่น้องเห็นไหมครับมีปัญหาเรื่องการเงินการงานสุขภาพอีกคนหนึ่งมีความเชื่อสร้างบ้านบนบนศิลาเขายังยืนยืนหยัดอยู่ได้เขาต่อสู้เดินต่อได้ เขาจะไม่ถอดไม่ถอย เขาจะไม่ร้องโห่ร้องไห้เหมือนชาวต่างชาติ แต่อีกคนหนึ่งถ้าสมมติว่าเขาไม่มีหลักไม่มีฐานเจอ ลมพัดเจอวิกฤตในชีวิตเขาจะเหมือนชาวต่างชาติซึ่งน่าไม่ไม่ไม่ควรที่ในฐานะเป็นคริสเตียนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอยากจะหนุนจิตชูใจว่าชีวิตของเราไม่มีราบรื่นไม่มีมีแต่อากาศดีๆทุกวันแต่ยังได้ทุกวันไม่มีครับ บางวันอย่างที่เราเจอต้องมีฤดูฝนมั่ง ฤดูแล้งมั่ง อากาศดีมั่งอากาศเลวร้ายบ้าง แต่ถ้าเรามีพระวจนะของพระเจ้าเรามีความรู้เรามีความรู้เกี่ยวกับคำสอนของพระองค์เชื่อฟัง และทำตามชีวิตเราไม่ว่าฝนตก หรือ อากาศดีเราจะไม่หวั่นไหว ไม่ว่าดีหรือไม่ดีเราก็มีจิตใจที่ ชื่นชมยินดีติดตามพระองค์ไปเราจะไม่เลิกเชื่อหรือว่าเลิก มาโบสถ์หรือว่าเลิก ความเชื่อ เหมือน พี่น้องเราบางคนนะครับ ซึ่งมันเสียดายมากมากเพราะว่าเขาสร้างบ้านบนทรายนะครับ แต่ถ้าเราสร้างบ้านบนศิลาที่มีพระคำเป็นหลัก เหมือนกับคนที่สร้างบ้านเทคานมั่นคงไม่ว่าเขาสร้างสร้างบ้านหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นไม่กระทั่งสี่ห้าชั้นเหมือนกับบ้านหลังนี้มีทั้งหมดมีสี่ชั้น ทำไมทำไมสาสามารถรับรองได้สี่ชั้นครับ เพราะว่าคานนี่ดีมากเราเชื่อว่าคานตรงนี้ต้องดีมากได้สามารถรับรับน้ำหนักได้สี่ชั้นเช่นกันนะครับชีวิตประจำวันของเราเราต้องเจออุปสรรคอุปอุปสรรคต่างๆมากมายเราเจอปัญหาครอบครัว เรื่องลูกนะครับเรื่องปัญหาสุขภาพการเงินแต่เรายังยืนหยัดและสู้ต่อไปนะครับพระเจ้าของเราสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมขอเราเชื่อฟังและทำตามพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเรา อย่างอย่างเมื่อกี้เห็นไหม คุณอาชู ขนาดเราเป็นคนบาปเรายังรักลูกของเราขนาดนี้ เรารักมากเป็นห่วงมาก กลัวเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับชีวิต ถ้าเราฐานะเป็นพ่อ เนื้อหนังเรายังรักลูกเรา ในโลกนี้ขนาดนี้ และพระบิดาของเราที่อยู่บนสวรรค์ล่ะจะไม่เป็นห่วงพวกเราหรือ พระเจ้าจะพระบิดาของเราที่อยู่บนสวรรค์จะให้เราอดอดหรือไม่มีครับพี่น้อง แต่เราต้องเชื่อฟังและทำตาม นะครับ เชื่อฟังไหมครับเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคัมภีร์สิ่งที่พระองค์ห้ามอย่าทำเราก็อย่าทำสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำอย่างเช่นอ่านพระคัมภีร์เข้ากลุ่มเซลล์สร้าง สามัคคีธรรมน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับพาคนมาเชื่อพระเจ้าหลายสิ่งหลายหลายอย่างเราทำได้ในคริสตจักรของเรานะครับ ครับเราสรุปสั้นๆนะครับคืออยากจะให้พี่น้องทุกคนสร้าง บ้านบนศิลานะครับก็คือมีความเชื่อใน ในพื้นฐานที่เป็นเทคานที่มั่นคงนะครับแล้วเราจะไม่หวั่นไหวแม้ว่าเราจะปัญหาวิกฤตอะไร ไม่ว่าเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องเรื่อง การเงินการงานเราอยู่ได้ครับพี่น้อง เรื่องนี้เราซื้อผ่านมาแล้วถ้าเราซื้อไม่ผ่านมา เราซื้อไม่ไม่กล้าจะพูดเนาะ เราซื้อก็เจอปัญหาขอบคุณพระเจ้าที่ เราซื้อเราซื้อจำได้เมื่อวานซืนเรื่องช่วงนมัสการเราซื้อยังอ่อนเพลียมากเลยเพิ่งรู้ว่าอาจารย์แต่วางมือเนาะวางมือหลังเราซื้อ เนี่ยถ้าเรามีความเชื่อ เราตั้งมั่นในเราสร้างบ้านบนศิลาแล้วเราจะมั่นคงไว้นะครับ และสำคัญที่สุดต้องเชื่อฟังพระเจ้าไม่ต้องการเรา อย่างอื่น ต้องการเราเชื่อฟัง เหมือนกับน้องอิมกับน้องทิมเชื่อฟัง พี่ลอยเชื่อฟังคุณพ่อเชื่อฟังคุณแม่เชื่อฟังคุณสงวนไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเชื่อฟังและทำตาม อัศจรรย์ทุกอย่างการรักษาโรคสิ่งอัศจรรย์ทุกอย่างสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ทรงพอพระทัยก็คือเชื่อฟังและทำตาม ถ้าน้องอิมเชื่อฟังและทำตามน้องทีมเชื่อฟังและทำตามคุณพ่อคุณแม่ เชื่อว่าแม่คุณพ่อกับคุณแม่ยอมให้ทุกสิ่งอย่างเลย เช่นกันนะครับพระสัญญาฉันใดฉันนั้นถ้าเราเชื่อฟัง ทำตาม ทุกทุกถ้อยคำที่พระองค์สอนไว้เชื่อว่าพระองค์จะประทานทุกสิ่งอย่างเลย ทั้งสุขภาพการเงินการงานพระองค์จะประทานให้คือพระบิดาของเราที่อยู่บนสวรรค์นะครับขอให้เราครับสุดท้ายก็คือขอให้กับพี่น้องทุกคนเป็น ผู้ที่ฉลาดมีความรู้มีสติปัญญาสร้างบ้านบนศิลานะครับเราจะไม่เหมือนคนโง่เขลาสร้างบ้านบนทรายนะครับไม่เอา หลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าสอนไม่เอากลายเป็นว่าเวลาเจอปัญหาก็ ล้ม ลมพัดก็พัง นี้บางทีก็โทษพระเจ้าบางคนก็เลิก เหี่ยวเฉาเลิกอย่างที่อาจารย์อาจารย์สมศักดิ์พูดบ่อยๆเนาะ ครับก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะวันนี้ก็แบ่งปันเท่านี้นะครับอยากจะ ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเรามาอธิษฐานก่อนนะครับ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดาที่อยู่บนสวรรค์ที่ประทานพระคำให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีสติมีปัญญาในในการเรียนรู้ทุกๆถ้อยคำที่มาจากพระองค์นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลาย ประทานสติปัญญาให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นผู้ที่มีสติมีปัญญาสร้างบ้านบนศิลามีสติมีปัญญา ในการเรียนรู้ทุกๆถ้อยคำที่มาจากพระองค์เป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดมีสติมีปัญญาในการดำเนินชีวิตชีวิตประจำวันในทางเดินในทางของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา รักษาลูกชายของอาซูคือโซโลมอนอนุโมให้เขาหายเป็นปกติและรักษา พี่น้องทุกคนแกนนำทุกคนอาจารย์วรัญญา และพี่น้องแกนนำทุกๆคนที่อยู่ที่นี่พระเจ้าค่ะข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในนามอันศักดิ์สิทธิ์คือในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ